วันทูคอแพ็กเกจที่แม่มีให้เลือกแต่งค่ะ อาจารย์อาจารย์
อืม เปิดกล่องเร็วแบบพูดใหม่สิ
อาจารย์อาจารย์ที่เปิดกล่องแล้ว
เปิดแล้วเพิ่นเปิดกล่องแล้ว
อุ้ย อาจารย์อาจารย์เปิดเปิดกล่องแล้ว
ครับสวัสดีครับมาพบกับเราครับ พาตูรูช้างคู่ใจพลายขวัญเมืองลาลา
พระตูลูช้างคู่ใจพระคนเมือง
วันนี้ พิเศษคืออะไรครับวันนี้เป็นวันอะไรครับหมู
วันพ่อ
ไม่ใช่
วันพระ
วันนี้เป็นวันพระนะครับ
วันพระแล้วก็พิเศษอีกทีก็คือ
วันพ่อ
วันพ่อนะวันนี้วันที่ห้าวันพ่อ พ่อใครอะ
พ่อหมู
ฮะ
วันพ่อแห่งชาติ
เหรอ นี่ไงใช่ไหมใช่วันพ่อนี่ไหม
ใช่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 
วันพ่อนี่วันไหนอะ
วันพ่อวันนี้
ใช่เหรอ
หมูจะหาของมาให้พ่อด้วย
พ่อสอนไม่ใช่เกิดวันนี้ที่ไหน
วันพ่อ
อ่ะไปวันพ่อพ่อมีกิจกรรมอะไรจะสอนลูก
มาคุณลูก
หรือพ่อต้อง
แป๊บนึงแต่งมาก่อน
อืม อืมวันพ่อแต่แม่จะตีลูก
วันนี้นะครับก็จะสอนนะครับเกี่ยวกับการทำพิธี
มีไหม อืม
การขอขมาช้างนะในวัน
สอนสอน
ในวัน วันพระนะครับหรือวันทุกๆวันพระนะครับก็บางทีเราก็ประมาทพลาดพลั้งด้วยกายวาจาใจนะ ที่ตั้งใจก็ดีไม่ได้ตั้งใจก็บางทีก็อาจจะกระทบกระทั่งกันบ้างนะครับที่เราไม่ได้ตั้งใจ ก็มาทำพิธีขอขมาช้างนะครับเนาะ เพราะว่า ช้างนะครับเป็นช้างคือเขาจะมีเทวดาที่
เขาสอนอยู่เขาสอนอยู่
อ่าเขาเรียกว่า ปกปักรักษาในตัวของช้างอยู่นะครับก็เรียกว่าเทวดานะครับเทวดาที่
อืม ป่ะป่ะ
ปกปกปักรักษาช้างนะครับเดี๋ยวเราก็จะไปนะครับไป อยากให้ลูกหลานนะครับ
น้องเคยเว้า
อืมได้
เนี่ย
บอ
สืบทอด
ลูกหลานในไว้สืบทอดนะครับเพราะว่าต่อๆไปเขาจะเป็นคนโตไปข้างหน้านะครับเนาะเป็นผู้ใหญ่ไปภายภาคหน้าเราก็จะเป็น
ว่าน้องอยาก
คนแก่ไปเรื่อยๆนะครับ
พักหน้าหรือเปล่าตอนนี้เป็นผู้ใหญ่แล้วนะ
อ่ะไปท่านผู้ใหญ่
<laughs> ตอนนี้เป็นท่านตัวใหญ่แล้ว <laughs> ไม่ใช่ท่านผู้ใหญ่แล้ว เออ
<laughs>
คนเขาเป็นงานเป็นการเล่น
Trời ơi chồng ơi.
อ้าวไม่สาวอ้อยไม่จับเอง
วันนี้วันพ่อวันนี้วันพ่อวันนี้มีเซอร์ไพรส์อะไรนู่นพ่อเสก
อย่าไปตีเด็กเด้อ
ฮะ
วันพ่ออย่าไปตีเด็ก
โอ้วันพ่ออ้าวพ่อไม่ได้ตีแต่แม่ตีเนาะไม่ใช่วันแม่เนาะ
อมเมื่อไรปวดขาไหม
อืม มาใกล้ๆ
เออ อ่ะสาธุสาธุแม่น้องเอ้ยเนี่ยจูสมัติสมาเลยเด้อ
อืมจำคำพูดเขาหน่อย
จูขอขมาราโทษเด้อได้ที่บุญเจบุญไปบุญตามมโนน้องมองกระสังก็จะถือสาความกโน
อันนี้เราต้อง มาขอขมาแต่หัววันนะคะเพราะว่าเดี๋ยวมืดเราก็ต้องไปหา
อย่าบุญกัดเวรกัดกรรมต่อกโนเนี่ย จูสมัติสมาเด้อที่บุญประมาทพลาดพลั้งโดยกายวาจาใจ
ตูลูนะคะ เชือกแรกก็คือแม่น้อยซึ่งอายุเยอะ
ที่ตั้งใจก็ดีแล้วที่ตั้งใจบ่ดีก็จะซาโหสิกรรมนังม่วง
เยอะมากที่สุดนะคะ
และก็มาอยู่มันกวนยืนสุขภาพแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเด้อเป็นช้างแสนรู้น่ารักเด้อแม่งน้อยเนี่ยอนุกรเป็นเจ้า สืบนอกตอนนี้อยู่เตือนเด้ออันเจ้าคำคูณเด้อสุขภาพแข็งแรงเด้อแม่น้อยเอ้ย
ดูว่าแม่นางน้อย แม่น้อยแบบว่าเหมือนรู้งานค่ะ นู่ อ่ะสาธ
อ่ะขอขมาราโทษเด้
ุ อืม
ออ่ะคำคูณคำคูณคำคูณเด้อละเด้อ
คำคูณคำคูณนั่นน้อยรับรู้
อ่ะ
แม่น้อยรับรู้
อืม
เอ๊ะกระตุก
ทำไมตอบเอาฟังลุก อันนี้อะไรล่ะคะ
โอ้โหน้ำเพชรน้ำเพชรจะมารับกับเขาด้วย
จะมารับขอเข้ามาเขาบอก
นี่ ไหนได้อะไรมาฝากพ่อ โอ้
โอ้ยมีแต่ขี้นั่น
<laughs> น้ำเพชรวันนี้น้ำเพชรมาไหว้พ่อด้วยนะคะ
อ่ะสาธุ ขอปลายมันเสกเองกันในจูสมัติสมาด้วยเนี่ยจะขอขมาราโทษด้วยเนี่ย
อืม อืมน้ำเพชร
ที่บุญเจบุญตัดบุญตำมันโวระมองตะซ้ำก็จะซื้อซาความกนอนบุญกัดบุญกัดกรรมตะกโน
ดู ไปเล่นกันต่อนะวันนี้ สาวน้ำเพชรบุญ
อันเจอกนอเบเจ้าประทับเกิดมังมีสีสุขร่ำรวยเสมอ
โอ้ไม่ใช่บุญเย็นน้ำเพชรน้ำเพชรนกแก้วค่ะวันนี้
ในยืนเงินเปิดเกิดต่อเพลงต่อมะต่อโกยต่อคน
เนื่องในวันพ่อดูดู ดูว่าพ่อลูกเขาเล่นกันดู
ในจูสมัติสมาในที่ประมาทพลาดทางด้วยกายวาจาใจที่ตั้งใจก็ดีเราเป็นตั้งใจก็ดีกันจะซาโหสิกรรมนังม่วง
อืม แต่ควานเราไม่มีเวลาได้พาลูกๆมารวมตัวกันเลยนะคะเพราะว่า
และก็มายุมันควันยืนสุขภาพแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเป็นช้างแสนรู้น่ารักเออพอปลายมันเสกไว้แน่
ควานคนเดียว เอาลูกๆมารวมตัวพ่อเสกนี้น่าจะวุ่นวาย
อายุมันควันยืนกำคุณกำคุณเด้อโปรเด้อสุขภาพแข็งแรงสาธุอโหสิอโหสิกรรมมันซึ่งกันและกันเด้อเทวบุตรเทวดาที่ปกปักรักษาคุ้มครองก็ได้ในก็ช่วยหนุนนำคำสู่ครอบครัวกันเจ้าอ่อนอยู่เย็นเป็นสุขมั่งมีสีสุขร่ำรวยเงินทองเด้อสาธุ
ก็จะมีพี่ขวัญบุญเย็นนะคะ อืม สาธุสาธุ
สาธุน้ำกันป่ะ
<laughs>
ทำไมรู้สึกอ้วนขึ้นอ่ะ
อ้วนขึ้นโอ้ทำไมรู้สึกอ้วนขึ้น โอ้ยทุกคนเลย
หางแม่น้อย
ไม่รู้จะทำยังไงแล้วนี่
เป็นเป็นตุยนุ้ย เป็นตุยนุ้ยกันทุกคน
เองนะไม่รู้สึกหรอกหมู มันอืดเลยแหละดูอ่ะเห็นไหมขามันรับน้ำหนักไม่ได้ใช่ไหมอยากชู เรื่อง เรื่องมากแล้วอ่ะหมู รอบนี้จะเอาจริงละ
สาธุสาธุ กายกับมือเองในจุสมัติสมาเด้อ ที่ขอขมาราโทษเด้อได้จะบุญเจบุญไตบุญตำบุญโวน้ำมังจะถือตาความกโนั
อืม พี่ขวัญเอ้ยวันนี้วันพ่อนะพี่ขว ญ
จะบุญกัดบุญกัดกรรมตะกนอนเจอกโนเบจาประทับกัดมังมีที่สุข ลำรวยกินอู้ในยิงรถเกิดดิตต่อเต็งต่อมะต่อป่วยต่อคนกันในจุสมัติสมาในติดุประมาทปราตังด้วยกายวาจาใจที่ตั้งใจก็ดีและเป็นตั้งใจก็ดี
บอกว่านั่งลำบากนะครับ ไม่คิดว่าตัวเองนี่อ้วนติดพุง
ก็จะสราโหสิกรรมนางมองและกามานยุมันควันยืนสุขภาพแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเป็นช้างเต็มบุญน่ารักเออแล้วก็บุตรเทวดาดู
ติดไขมัน เฮ้ย ยิ่งโตยิ่งจะน่าเกลียด
อ่ะแล้วก็เทวบุตรเทวดาที่ปกปักรักษาคุ้มครองก็ช่วยกวนช่วยเจ้าได้ก็เจ้าอยู่ สาโหสิกรรมนางดูแล้วก็ช่วยนำคำชูครอบครัวกันเจ้าอันอยู่เย็นเป็นสุขมั่งมีสีสุขร่ำรวยเงินทองแนวโอ้ยวันว่าจะคนครบทุกสิ่งทุกอย่างดู
เขาเป็นการเป็นงานอยู่ด้วยนั่นนะ
ช่วยก่อนช่วยเจ้าดูเด้อสาธุสาธุเด้ออโหสิกรรมมันก่อนเจ้าทุกสิ่งทุกอย่างเด้อปลายก่อนเด้อเอ้ยเนี่ย ที่บุญตั้งใจก็ดีและบุญตั้งใจก็ดีกับจ้าโหสิกรรมนางดู
สาธุ ขวาน ครับยัง
ครับนายพี่ขวาน
เอ้ย น่ารักมากน่ารักมาก
เออเก่งซะวะ
<laughs>
ทำไมเก่งเหมือนควานเถอะวะ
แล้วก็เชือกต่อไปนะคะ อันนี้คือเราจะขอเข้ามาที่ซุ้มน้ำเงินนี้ก่อนค่ะทุกท่าน วันนี้วันพระ ซึ่งเราก็ต้อง รีบขอเข้ามาอยู่ที่นี่แต่หัววัน
งานไม่ว่าจนทุกวันจะดึงอ่ะ
ไม่โยนฮะ
ฮะ ไอ้มายอนทุกวันจะดึง
ไม่โยนต้นหญ้าให้ต้นหนึ่ง
เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องไปไหว้
อ่ะตาด
พ่อ ไหว้คุณปู่ไหว้คุณตานะคะ
ู สาวบุญเย็นเออ ในจูสมัติสมาดูสุขกมาราโทได้แน่จะบุญเสียบุญไปบุญกรรมบุญบัวน้ำมันประกำอย่าถือสาความสนอ
ก็เลยอ่าเก็บบรรยากาศที่ซุ้มให้ชมนะคะ เออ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 
ในบุญกบินกันกรรมตุกนอนเจอกนอใบเจ้าว่าประทัดกัดดังมีที่สุขลำบวยเจในอู้ในยิงเงินยิงเปิดดีต่อเต็งต่อมะกับป่วยต่อคน ในจูสมัติสมาในที่ดุสมาพลัดพลังโดยกายวาจาใจที่ตั้งใจก็ดีได้บุญตั้งใจก็ดีก็จะสาโหสิกรรมนางมองดู แล้วก็มายุมันกวนยืนสุขภาพแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บอายุความเป็นเจ้าสืบนอตอนแน่อยู่เถอะเด้อแม่นางอ้อยเออน้ำน้อยเออ แม่บุญเย็นอุ้ยอืม
<laughs>
แล้วก็เทวบุตรเทวดาที่ปกปักรักษาคุ้มครองก่อนเจ้ากัจจาโหสิกรรมหนึ่งแล้วก็นุ่มนำคำสู่ครอบครัวก่อนเจ้าอันอยู่เย็นเป็นสุขมั่งมีสีสุขร่ำรวยเงินทองเย็นแน่อุ้ยช่วยกวนช่วยเจ้าด้วยเนี่ยอืม อ่ะลุงเอ่อลุงใหญ่ธงชัยก็ได้นะลุงใหญ่สมรักก็ได้
อืม
อ่ะกัจจาโหสิกรรมนทุกสิ่งทุกอย่างเลยเนี่ยอย่าถือสาหักความขนดูนุ่มนำคำชูครอบครัวก่อนเจ้าเด้อสา
ตายธงชัยด้วยเด้อบทเคราะห์บทโศกเด้อ
ธุ
นี
ตา
่
มีสุขก็ขอให้สุขเด้อยิ่งยิ่งขึ้นไปคืออยู่ตรงไหน
เย็น เย็นแล้วก็ ไอ้
นี่
โอ้ โอ้
พ่อกับหัวอารมณ์เนาะ
สาธุ
เหรอ
นางไหวเอ้ยเฮเนจูสมัติสมาเด้อเนี่ยจะขอกมาราโทษเด้อ ที่บุญเจบุญไปบุญตั้มบุญโบน้ำมองประจำเด้อคือหาซาความขนอยบุญกระเบียนจะกรรมตะปโน อ่อนจอยกโนบเจ้าวัคทักรัดมังมีสีสุขรำรวยกินให้ดิ้งและดิ้งเปิดให้ต่อเตงต่อมะต่อป่วยต่อคน
อืมพี่ขวัญ ขวัญขออ้อยแล้ว
ในในจูสมัติสมาในชีวิตประมาททัดทางด้วยกายวาจาใจที่ตั้งใจก็ดีและไม่ได้ตั้งใจก็ดีก็จะกล่าวโหสิกรรมเมืองม่วงและก็มาอยู่มันกวันยืนสุขภาพแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บไข้เจ็บเป็นช้างแสนรู้น่ารักอาบุญความเป็นเจ้าสุดนอตอนนี้จะเตือนเดือดเตียบุตรเทวดาที่ปกปักรักษาคุ้มครองก็ได้ปันเจ้าก็จะกล่าวโหสิกรรมนังและก็นุนนำคำสู่ครอบครัวปันเจ้าอ่อนอยู่เย็นเป็นสุขมั่งมีสีสุขร่ำรวยเงินทองเด้อสุขภาพแข็งแรงตายเจียงทั้งป่วยให้แน่สาธุ
สาธ
สาธุสุาธุ
โอ้ยดูดูอะกว่าจะลุกได้ละโอ้ยอีกอะ
สาธุจะทาเนาะ
<laughs> สงสาร สงสารหรือจะหมั่นไส้ดี
สาธุสายว่าเอ้ยในจูสมัติสมาเด้อเด้อ
เออตัวตึงครับตัวตึง
โคคาบาราตูด้วยในสบุนเจบุญไปบุญตำบุญโบนมบุญซ้ำก็จะถือของตาความกระโดดบุญจะบุญจะกำตะกโน อันจอยกโนเวจาว่าประทับรัดมังมีสีสุขตำรวยกินให้ดิ่งให้ดิ่งเปิดให้ต่อเต็งต่อมะต่อป่วยต่อคน ในจูสมัติสมาในที่บุญประมาทพลัดพลั้งด้วยกายวาจาใจที่ตั้งใจก็ดีและบุญตั้งใจก็ดีก็จะสร้างโหสิกรรมนางม่วงและก็มายุมันควันยืนสุขภาพแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเป็นช้างแสนรู้น่ารักเด้อ
เอาอ้อยไปฝากพี่ขวัญ
เทวบุตรเทวดาที่ปกปักรักษาคุ้มครองพวกก็ได้ขันเจ้ากันเจ้าโหสิกรรมนั่นแหละก็ช่วยหนุนนำคำชูครอบครัวปันเจ้าอ่อนอยู่เย็นเป็นสุขมั่งมีสีสุขร่ำรวยเงินทองเด้อ อ่ะช่วยปันช่วยเจ้าเด้อสาธุสาธุกันเจ้าเจ้าโหสิกรรมอาเจียงปูกรรมเอ้ย
เอาเอาเอาเดี๋ยวก็วิ่ง วิ่งมาตีลังกาตกดีจะซ้ำเติมอีกแล้วนี่ <laughs> เจ้า ดูมันไปไหว้อาถั่วพู เอาเอาถั่วพูเอาเอาเอา
อ่ะ
หัว หัว
เอาไหนไหนมานี่แม่จะสัมภาษณ์ได้วิชาอะไรบ้างเมื่อกี้ที่ไปสอนกับพ่อมาเอาไปสอนกับพ่อมาไปเรียนกับพ่อมาเอา ได้วิชาอะไร
อ่ะได้วิชาอะไรบอกพ่อพ่อแม่
เออ
เอฟ ซี สิ
ให้ช้างขอขมาช้าง
พ่อทำคือวิชาอะไร อืมทำเพื่ออะไรครับ
ขอขมาช้าง
เพื่ออะไร เออ
สอนไปมับมับ
เออเพื่ออะไรที่พ่อพูดปั๊บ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 ทุกเชือกดิ คืออะไร
ที่เป็นเฉเป็นตามเป็นรอย
ฮะ คืออะไรเอาไหมนี่เพื่ออะไรเอาเห็นไหมเนี่ยมาฟังนี่พ่อจะบอก เห็นไหมสอนกันแบบแบบไม่
มานี่
หมูไม่มีพุงด้วยนี่
ตั้งใจ เออเอาฟังนี่พ่อเพื่ออะไรนี่พ่อจะบอกนี่
การที่เรานะ
อืม
มาขอขมาช้างเนี่ยบางครั้ง
อืมฟัง
เราเนี่ย
เดี๋ยวพระน่าจะถาม
พูด หรือว่าบางครั้งเราใช้เสียงหนักบางทีเราก็อาจจะมีการ
อืม ด่า
กระทบกระทั่งมีด่าตีกันบ้าง
อืม
เราก็ต้องมาขอขมา
ด่าใครเอาหมู ด่าใคร
ตัง
อ่าด่าช้างเออ่
อาก็เลยต้องมาขอขมาแต่ว่า อ่าหินน่ะ
อืม
น้ำมันหยดลงทุกวันมันยังกร่อนนะครับก็เหมือนช้างเหมือนกันถึงใจจะแข็งขนาดไหนถ้าเราขอขมาประจำก็เขาก็
อืม เขาก็จะอ่อน
อโหสิกรรมให้เราเช่นกันนะครับ
อืมโหสิกรรมให้เราเช่นกัน
อืม ใช่อันนี้ก็คือพ่ออยากให้ลูกหลานเนี่ยสืบทอดต่อรุ่นสู่รุ่นไป
จะสืบทอดต่อไหมครับ
อืมเพราะว่า
แน่ใจเขาจะทำทุกอะไรทุกวันอะไรครับ
ทุกวันพระ
อืมทุก
ฮะ
วันพระ
วันพระ
ทุกวันอะไรนะ
ทุกวันพระ
พระต้องรอเรือ
ทุกวันอะไรนะถามถามใหม่สิ
ทุกวันพระ
อืม พระ
พระ
ทุกวันอะไร
ทุกวันพระ
น่
นี่ไม่ได้
ไม่ได้เห็นไหม
ทุกวันพระ
ทุกวันอะไร
ทุกวันพระ
มันไม่มีมันไม่มีอะไร
ไม่ใช่ ทุกวันพระ
ทุกวันพระ
ไม่มันไม่มีอะไรนะมันพูดจามัน
ไม่มีรอเรือ
ไม่มันไม่มีหางด้วย
ทุกวันพระครับผม
เออ
ทุกวันพระครับผม
เอาไว้
ทุกวันพระครับผม
พระรอเรือสิรอเรือสิ รอเรือสิพูดรอเรือสิ
พระ
ไม่พูดรอเรือก่อน
รอเรือ
รอเรือ
นี
ไม่ร่อเรือ
ไอ้สวยกันแน่นี่
<laughs> ไม่ไม่ใช่ลูกเขมรมานี่
โรบแมน
รอเรือ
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 เรือ ไหนรอเรือ
รอเรือ
เออเรือต้องเรือ
รอเรือ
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 อ่ะอันนี้ก็
เอา
เรือรอเรือ
ฝากถึงนะครับทุกท่านทุกคนนะครับถ้าใครจะทำก็ไม่ได้ไม่มีลิขสิทธิ์นะครับอืม
อืม
ท่านใดอยากทำก็ลองดูนะครับบางทีช้าง บางเชือกอาจจะมีนิสัยก้าวร้าวแล้วทำทำบ่อยๆอาจจะ อ่าบางเชือกอาจจะเป็นนิสัยที่อ่อนโยนเลยก็ได้นะครับ
อ่อนโยนค้ำคูณ มาสร้างบารมีให้กับครอบครัวเนาะ
ครับ
นะสำหรับ
แล้ว
ไลฟ์นี้คลิปนี้อาจจะมีประโยชน์กับบางท่าน แล้วก็ไม่มีประโยชน์กับบางท่านก็ไม่เป็นไรนะคะ
กับอะไรสาระกับหมูเด้งบ้างนะครับ
เออมันไร้สาระกับหมูมากเลยนะคะ เนี่ยแหละแต่เราก็ฝึกฝนเขาไปเรื่อยๆค่ะเขาอาจจะจำบ้างไม่จำบ้าง แต่เขาก็ต้องโตไปเขาก็จะรู้ว่า เอ๊ะ วิธีนี้พ่อแม่เคยพาทำ
จะไปโรงพยาบาลด้วยไหมนี่
เนาะ เออไปเยี่ยมปู่ทวดด้วยก็ได้
ไปก็ไปอาบน้ำแบบ
อ่ะเดี๋ยวเจอกัน อี พี หน้ากันต่อนะคะสำหรับ อี พี นี้สวัสดีค่ะ